มาค่ะมาชิมขนมกันนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เห็นไหมคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ฉ่ำมากๆเลย อืม หนึ่งแพ็คนี่ก็ สำหรับหนึ่งคนเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ นำเข้าตู้เย็นค่ะ กาแฟก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี ขนมปังนะคะ Lady Finger นะคะ แล้วก็ เหล้า สำหรับใส่ในขนมนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็น liqueur นะคะ จะเป็น liqueur นะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่แขกมีก็จะใส่ไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมแล้วก็ความอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะสัตจะใส่เป็นบล็อกใส่ขนมนะคะ เพื่อที่จะสามารถเอาไปขายได้ด้วย แล้วก็แบ่งรับประทานได้ง่ายค่ะ กล่องขนมนี่ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ก็จะเป็นแพ็คเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ขนมปัง Lady Finger ลงไปก่อนนะคะ ก็จะ ไปชุบใน กาแฟนี้นะคะ เขาก็จะมีสองแพ็คนะคะ อยู่ในหนึ่งแพ็ค จะมีสองแถวค่ะ นี่ค่ะ เราจะผสม เหล้านะคะ ใส่ลงไปใน กาแฟนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ครีมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็แช่ Lady Finger ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่ชุบนะคะ ไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะ แพ็คละสองชิ้นนะคะกำลังดี นี่ค่ะ เอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะละลายนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้หนึ่งแพ็คแล้วค่ะ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็สแตมเปอร์นะคะ ใส่ช่องตู้เย็นไว้นะคะ เวลาเราจะเอามารับประทาน โรยผงช็อกโกแลตนะคะ เราก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลย ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะสแตมป์นะคะ หรือว่า เย็บเขาให้ ปิดฝากล่องนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสิร์ฟหรือว่าให้ลูกค้าได้เลยค่ะ